แฟรี่พี่รัชจ๋า แฟรี่มา กินยำ คุณชินช้าบอกว่า I love อะไรเนี่ยอะไรพี่อ่านดู กินยำแฟรี่
เขา เขาชอบอาหารนั้นน่ะ
มามามากินค่ะ ยำยำ อืมไม่ได้เจอกันนานเลย พี่ KKEM พี่นะช่างต่องบอกว่า อร่อยไหมอร่อย อร่อยแพรรี่ ยำ ยำทูน่า อืม อืมโอ้ อืมอืม ที่มันเป็นกระป๋องมันไม่เป็นอะไรอร่อย อร่อย ช่างต่องบอกพี่รัก ให้พี่ดูดิ เนี่ย คือ เขาจะอร่อย เขาเป็นแบบกระป๋องในน้ำมันพืชอะ
อะไรอ่ะ
คือแบบ อืม
ยศกร
ฮะ
ยศกร
คุณยศพร
ยศกร
ยศกรสวัสดีนะคะคุณยศกร สวัสดีสวัสดีครับ คุณต๋องบอกว่าก็ กินมือคือเก่า ผมชื่อคุณ ผมชื่อคุณอืม พี่รัฐคนสวยจ้า แฮร์รี่บอกว่า ใช่ แฮร์รี่ก็คนสวย จะมีแบบเนี่ย ทูน่า ฮอฮอเมี่ยงก็ได้เมี่ยงเมี่ยง มามาแฮร์รี่ดูปากหนูนะคะ <laughs> คุณน่ะ ดูปากแฮร์รี่นะคะ พี่รักคนสวย <laughs> แฮร์รี่ดูปากดิแฮร์รี่คนน่ารัก <laughs> ไม่ขอทักทายนะครับผมได้ที่แหละโอเคไม่เป็นไรน้องต๋องแต่พี่ไปส่งใจ โอเคโอเค <laughs> ได้ทีแหละได้ทีแล้ว เมี่ยงเมี่ยง ไม่ขอทักทายบอกว่าแซบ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 น้องต๋อง อืม อืม คุณสหายฟังคน มามา อร่อย ไม่มีรถหรูให้เธอนั่งไม่มีถังให้กินไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวคนดีเดี๋ยว ซื้อรถดีให้เธอกินนะ ปุ้นหน้า กินหลายๆก็ไม่ดีเด้อรถดีนะแฮร์รี่ <laughs> น้องตอบบอกว่า คุณสหายของคนหิวเลยมามา อันนี้เต้าหู้ อร่อย ข้าวนี้กินตำมะละกอข้าวผมโอ้ยตำมะละกอกระอยาก แซ่บแซ่บทั้งสอง พี่สุริยา เฮ้ เฮ้เฮ้ อันนี้เต้าหู้ มองอะไรนักหนามีปัญหาหรือว่ามีใจ <laughs> มีใจดิรักทุกคน รักทุกคน ผมมองจอ <laughs> เฮ้ย แพรรี่ รักทุกคนแพรรี่ แพรรี่กินข้าวกับอะไรอ่ะวันเนี้ย จะบอกว่ากินตำมะม่วง หายยังปวดท้องอ่ะ นี่ไข่ดาว